ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ในปัญหาของเมตยมานพในปราญณสูตรว่าผู้ใดที่รู้ถึงส่วนสุดทั้งสองด้วยปัญญาแล้วไม่ติดอยู่ในส่วนท่ามกลาง เรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นมหาบุรุษผู้นั้นสามารถก้าวล่วงเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้แล้ว คำพูดนี้ทำให้เกิดคำถามในใจของภิกษุที่อยู่ในที่ประชุมว่าส่วนสุดที่หนึ่งและส่วนสุดที่สองคืออะไร ส่วนท่ามกลางคืออะไร เครื่องร้อยรัดหมายถึงอะไร พวกเขาเริ่มสนทนากันเกี่ยวกับคำสอนนี้เพื่อหาคำตอบให้ชัดเจน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องทนทุกข์ทั้งที่บางครั้งเราไม่ได้เลือกมันเลย หรือบางทีเราอาจจะยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างจนไม่รู้ตัว นี่คือคำถามที่เหล่าภิกษุทั้งหลายในอดีตได้ตั้งขึ้นเมื่อพวกท่านนั่งล้อมวงณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของธรรมะและการแสวงหาความจริง เรื่องราวในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีครั้งนั้นภิกษุผู้เถระหลายรูปกลับจากบิณฑบาตและหลังจากที่ได้ทำภัตกิจเสร็จพวกท่านก็นั่งประชุมกันและในระหว่างที่นั่งสนทนากัน ก็เกิดการพูดคุยในเรื่องที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเกี่ยวกับคำสอนของพระผู้มีพระภาคที่พระองค์เคยตรัสว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ในปัญหาของเมตยมานพในปรายณสูตรว่าผู้ใดที่รู้ถึงส่วนสุดทั้งสองด้วยปัญญาแล้วไม่ติดอยู่ในส่วนท่ามกลางเรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นมหาบุรุษผู้นั้นสามารถก้าวล่วงเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้แล้ว คำพูดนี้ทำให้เกิดคำถามในใจของภิกษุที่อยู่ในที่ประชุมว่าส่วนสุดที่หนึ่งและส่วนสุดที่สองคืออะไรส่วนท่ามกลางคืออะไร เครื่องร้อยรัดหมายถึงอะไร ภิกษุรูปหนึ่งในกลุ่มได้กล่าวว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ผัสสะคือส่วนสุดที่หนึ่ง เหตุเกิดขึ้นแห่งผัสสะคือส่วนสุดที่สอง ความดับแห่งผัสสะคือส่วนท่ามกลาง ส่วนเครื่องร้อยรัดก็คือตัณหา เพราะตัณหาจะเป็นสิ่งที่ร้อยรัดผัสสะและเหตุแห่งผัสสะทำให้เกิดภพโดยไม่มีสิ้นสุด ภิกษุท่านนี้ได้อธิบายว่าตัณหาคือเครื่องร้อยรัดที่ทำให้ทุกสิ่งเกิดการเชื่อมโยงไปเรื่อยๆ ท่านกล่าวต่อว่าภิกษุที่รู้ยิ่งในธรรมและกำหนดรู้ในสิ่งที่ควรรู้จะสามารถทำลายทุกข์ที่เกิดจากการผูกพันในปัจจุบัน หลังจากนั้นก็มีภิกษุอีกท่านหนึ่งได้กล่าวขึ้นมาว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย อดีตต่างหากคือส่วนสุดที่หนึ่ง อนาคตคือส่วนสุดที่สอง และปัจจุบันคือส่วนท่ามกลาง ส่วนเครื่องร้อยรัดก็คือตัณหา เช่นเดียวกัน เพราะตัณหาจะร้อยรัดอดีต อนาคต และปัจจุบันเอาไว้ทั้งหมดทำให้เกิดภพใหม่ต่อๆไป ท่านผู้นี้อธิบายว่าตัณหามีผลกระทบทั้งในอดีต อนาคต และปัจจุบัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเกิดใหม่มีไม่สิ้นสุด หลังจากนั้นก็มีภิกษุอีกรูปหนึ่งกล่าวขึ้นมาในที่สนทนาว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย หากพูดถึงส่วนสุดที่หนึ่ง ส่วนสุดที่สอง และส่วนท่ามกลาง ข้าพเจ้ามองว่าสุขเวทนาเป็นส่วนสุดที่หนึ่ง ทุกขเวทนาเป็นส่วนสุดที่สอง และไม่สุขไม่ทุกข์เป็นส่วนท่ามกลาง ส่วนเครื่องร้อยรัดที่ทำให้เราไม่หลุดพ้นจากการเกิดการตายก็คือตัณหา เพราะว่าตัณหานี้จะคอยรัดเราทุกความรู้สึกไม่ว่าเราจะมีความสุขความทุกข์หรือความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนเอาไว้ทั้งหมดทำให้เกิดการยึดติดทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดในภพต่างๆได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นหากเราภิกษุเข้าใจธรรมเหล่านี้รู้แจ้งในสิ่งที่ควรรู้ได้อย่างลึกซึ้งและกำหนดรู้ธรรมที่ควรจะกำหนดได้อย่างแท้จริงก็จะสามารถพ้นจากทุกข์ได้ในปัจจุบันไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นในอนาคตหรือย้อนกลับไปหามันในอดีต เมื่อภิกษุรูปนี้กล่าวเสร็จก็มีท่านภิกษุอีกรูปได้กล่าวขึ้นมาว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายถ้าพูดถึงส่วนสุดที่หนึ่งและสองในเรื่องของนามรูปและวิญญาณเราก็จะเห็นว่านามเป็นส่วนสุดที่หนึ่งรูปเป็นส่วนสุดที่สองและวิญญาณเป็นส่วนท่ามกลาง ส่วนเครื่องร้อยรัดในที่นี้ก็คือตัณหาเหมือนกันเพราะตัณหาจะร้อยรัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นนามรูปและวิญญาณไว้ทำให้เราติดอยู่กับภพใหม่ๆในโลกนี้ที่เกิดจากการยึดติดทั้งในสิ่งที่เห็นและสิ่งที่รู้สึก ดังนั้นถ้าภิกษุรู้แจ้งในสิ่งที่ควรรู้ได้อย่างลึกซึ้งและสามารถกำหนดรู้ในสิ่งที่ต้องรู้ได้ก็จะสามารถทำลายทุกข์ในปัจจุบันได้โดยไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นในอนาคตหรือต้องย้อนกลับไปหามันในอดีต หลังจากที่ภิกษุรูปนี้กล่าวจบลงไปแล้วก็มีภิกษุอีกรูปได้กล่าวต่อไปในกลุ่มภิกษุผู้เถระว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายถ้าหากเราจะพูดถึงส่วนสุดที่หนึ่งส่วนสุดที่สองและส่วนท่ามกลางในเรื่องของอายตนะภายในทั้งหกกับอายตนะภายนอกทั้งหกก็จะเห็นว่าอายตนะภายในทั้งหกเป็นส่วนสุดที่หนึ่งอายตนะภายนอกทั้งหกเป็นส่วนสุดที่สองและวิญญาณเป็นส่วนท่ามกลางส่วนที่ทำให้เกิดการยึดติดในโลกนี้ก็คือตัณหาเพราะตัณหานี้จะเป็นตัวร้อยรัดอายตนะภายนอกและภายในทั้งหกรวมถึงวิญญาณไว้ด้วยกันและเมื่อมันรวมตัวกันแล้วก็จะทำให้เกิดภพต่างๆซึ่งก่อให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรื่อยๆดังนั้นถ้าภิกษุสามารถรู้ยิ่งในธรรมเหล่านี้รู้แจ้งในสิ่งที่ควรรู้และสามารถกำหนดรู้ได้อย่างชัดเจนก็จะสามารถทำลายทุกข์ได้ในปัจจุบันนี้เลย ไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นในอนาคตหรือไปหามันในอดีต เมื่อภิกษุรูปนั้นได้พูดเสร็จภิกษุอีกรูปก็ได้พูดต่อว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายถ้าพูดถึงเรื่องของสักกายะก็จะเห็นว่าสักกายะเป็นส่วนสุดที่หนึ่งเหตุเกิดสักกายะเป็นส่วนสุดที่สอง และความดับสักกายะเป็นส่วนท่ามกลาง ส่วนที่ทำให้เรายึดติดอยู่กับตัวตนก็คือตัณหาเพราะตัณหาจะเป็นตัวร้อยรัดทั้งหมดทั้งสักกายะเหตุเกิดสักกายะและความดับสักกายะไว้ด้วยกันทำให้เราเกิดการยึดติดในตัวตนและส่งผลให้เราติดอยู่ในภพต่างๆที่เกิดจากการหลงในตัวตนนี้ ดังนั้นหากภิกษุผู้รู้ยิ่งในธรรมที่เกี่ยวข้องกับตัวตนรู้ว่าอะไรเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดการยึดติดและสามารถกำหนดรู้ได้อย่างถูกต้องก็จะสามารถทำลายทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในตัวตนได้ในปัจจุบันไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นในอนาคตหรือไปหามันในอดีต หลังจากที่ภิกษุรูปนั้นได้กล่าวจบแล้วก็มีภิกษุอีกรูปกล่าวต่อว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพวกเราทั้งหลายทุกคนต่างก็ได้พยากรณ์หรือพูดถึงสิ่งที่ตนเองเข้าใจตามปัญญาของแต่ละคนกันมาแล้วถ้าเช่นนั้นพวกเราจะพากันไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้พระองค์ทรงทราบ แล้วพระผู้มีพระภาคจะทรงพยากรณ์แก่เราอย่างไรเราจะได้จดจำคำที่พระองค์ทรงพยากรณ์นั้นไว้ตามที่พระองค์ได้ตรัสสั่งสอน ภิกษุผู้เถระทั้งหลายรับคำของภิกษุนั้นแล้ว ครั้งนั้นภิกษุผู้เถระทั้งหลายได้พากันไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พวกท่านทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อความที่เราทุกคนพูดถึงกันนั้น คำของใครกันแน่ที่เป็นสุภาษิต พระผู้มีพระภาคทรงตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำที่เธอทั้งหลายพูดมาทั้งหมดนั้นล้วนเป็นสุภาษิตโดยปริยาย หรือสามารถเห็นได้ว่าเป็นคำสอนที่มีความหมายลึกซึ้งและดีงาม แต่หากเราจะพูดถึงสุภาษิตที่สำคัญที่สุด เราก็หมายถึงข้อความที่กล่าวไว้ในปัญหาของเมตยมานพในปรายนสูตร ซึ่งกล่าวว่าผู้ใดรู้แจ้งในส่วนสุดทั้งสองด้วยปัญญาที่แท้จริง แล้วไม่ยึดติดในสิ่งที่อยู่ท่ามกลางนั้น เรากล่าวว่าผู้นั้นเป็นมหาบุรุษ เขาจะสามารถก้าวข้ามเครื่องร้อยรัดที่ทำให้ติดอยู่ในโลกนี้ได้แล้ว พระผู้มีพระภาคทรงอธิบายว่าการเข้าใจในส่วนสุดทั้งสองหมายถึงการรู้แจ้งในความจริงที่สูงสุดและลึกซึ้ง โดยไม่ยึดติดในส่วนท่ามกลางหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกที่ไม่แน่นอน เมื่อเราสามารถทำได้เช่นนี้แล้ว เราก็จะสามารถหลุดพ้นจากการถูกยึดติดและการถูกผูกมัดในโลกนี้ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เธอทั้งหลายจงฟังคำของเรานี้ให้ดี จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าวถึงเรื่องของผัสสะซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเข้าใจธรรม ภิกษุเหล่านั้นได้ฟังและพร้อมที่จะรับคำสอน พระผู้มีพระภาคจึงทรงอธิบายต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผัสสะเป็นสิ่งที่เริ่มต้นขึ้นก่อน เป็นสิ่งสำคัญส่วนแรก ส่วนที่สองก็คือ เหตุที่ทำให้เกิดผัสสะเกิดขึ้น และส่วนที่สามก็คือ การสิ้นสุดของผัสสะ ทั้งสามสิ่งนี้คือกระบวนการที่เกิดขึ้นและสิ้นสุดจากการสัมผัส สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่มีความเชื่อมโยงกับตัณหา ซึ่งหมายถึงความอยาก ความทะเยอทะยาน หรือสิ่งที่ทำให้เรายึดติด และต้องการในสิ่งต่างๆอยู่เสมอ ตัณหานั้นก็เหมือนกับเครื่องมือที่ร้อยรัดผัสสะ ร้อยรัดเหตุที่ทำให้ผัสสะเกิดขึ้น และร้อยรัดความดับของผัสสะไว้ทั้งหมด เหตุที่ผัสสะ การเกิดขึ้นของผัสสะ และความดับของผัสสะทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับการเกิดขึ้นของภพใหม่ๆ ซึ่งมีการเกิด การดำรงอยู่ และการดับไปตามลำดับ นี่คือเหตุที่ว่าถ้าเราสามารถรู้และเข้าใจในส่วนเหล่านี้ด้วยปัญญา เราจะสามารถกำหนดรู้ถึงธรรมที่สำคัญ ธรรมที่ควรรู้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเรารู้และเข้าใจธรรมเหล่านี้ในระดับที่ลึกซึ้งแล้ว เราจะสามารถหลุดพ้นจากทุกข์ที่เราพบเจอในชีวิตนี้ได้ทันที เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงตรัสคำนี้จบลงก็ถือว่าได้สอนภิกษุทั้งหลายเกี่ยวกับการเข้าใจผัสสะและความเชื่อมโยงของมันกับตัณหาที่ทำให้เรายึดติดในทุกข์โดยการเข้าใจในธรรมเหล่านี้และใช้ปัญญาในการเจริญสติภิกษุจะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดนั้นได้ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าผู้ใดรู้ถึงส่วนสุดทั้งสองด้วยปัญญาไม่ยึดติดอยู่ในส่วนท่ามกลางผู้นั้นย่อมพ้นจากเครื่องร้อยรัดในโลก เรื่องราวการสนทนาของเหล่าภิกษุในวันนั้นอาจดูเหมือนเป็นเพียงบทสนทนาธรรมดาแต่แท้จริงแล้วมันคือบทเรียนที่เราทุกคนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นความสุดโต่งในอารมณ์ความคิดหรือการยึดมั่นในสิ่งใด การรู้จักปล่อยวางและเดินทางสายกลางคือกุญแจสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง แล้วสุดท้ายพวกเราพร้อมหรือยังที่จะละวางส่วนสุดทั้งสองและส่วนท่ามกลางในชีวิตเพื่อก้าวเข้าสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น
हिमालय के शिखर पर बैठा, मनुआ हमारे हर दुख हरता। संयम का पाठ हमें सीखा। बुद्ध के।